สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้กันแล้วนะครับซึ่งนะฮะ ออกมาแล้ว26นะฮะจำได้ว่าครั้งก่อนหน้านี้ออก26นี่ออกมาต่อเนื่อง2งวดติดๆเลยนะฮะโดยเฉพาะในที่ในบนล่าสุดนะครับหรือท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนเข้าไปรับแนวทางคัดน้อยๆเน้นๆงวดที่แล้ว3ตัวแตกตัวรูดก็แตกนะครับตัวเจาะก็เข้านะครับเฮงเฮงปังปังต้อนรับปีใหม่งวดแรกของปี69ใครอยากได้ชุดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับในคลิปนี้จะมาดูนั่นแหละนะฮะซึ่งในล่าสุดออก26ออก26ถ้าย้อนไปนะครับในก่อนหน้านี้มันจะเหมือนกันกับในก่อนหน้านี้ที่มันออก26นะครับซึ่งรู้เนี่ยนี่ช่วงนี้นี่25มา26 26มา20เนี่ย มาดูแล้วกันเพราะว่าเลขมันออกช่วงๆแบบเนี้ยมันออกแบบเนี้ยคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับย้อนไปตั้งแต่ในงวดวันที่17เลยนะ5 7 3 0 9 9ถัดมานะครับเป็น6 6 6 4 6 0 3ถัดมาเป็น3 3 3 5 9 6 3แล้วก็5 4 4 8 9 2 6 5 0 0 5 2แล้วก็4 4 0 3นะฮะแล้วก็6 9 9 7 4 5 4 1นะครับแล้วก็2 5 3 6 2 6ในล่าสุดนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปนะครับไปดูในช่วงก่อนหน้านะที่มันออก26นะครับถ้าย้อนไปในตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน70นะ70 29 26ก่อนหน้านี้นะครับย้อนขึ้นไปเป็น5 4 1 2 2 6เนี่ย ซึ่งนะครับเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยที่มันออก26เนี่ยมันไปออกข้างหน้า5 4 1ส่วนในฝั่งนี้มาออก5 4 1เหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันก็มาออก3ตัว ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ66แบบเนี้ยเนี่ยช่วงใกล้เคียงกันไล่เลี่ยกันแบบเนี้ยนะครับที่มันออก26บนเนี่ย ไหนลองย้อนไปดูอีกนะครับนี่แหละที่ผมจับมาในชุดสรุปเนี่ยก็เอามาจากในตรงนี้แหละนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นในที่ใน6 4 3 7 2 5แล้วก็0 0 2 5 0 0 4 2 2 4 1 2แล้วก็นะครับ9 8 1 6 7 7นะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ใน6 8 6 8 4 9 1 8แล้วก็จะเป็นในที่ใน3 6 7 4 8 0ซึ่งนะครับในถ้าลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เนี่ย มันคล้ายๆกันถ้าย้อนไปก็คล้ายๆกันนะครับถ้าเอาตำแหน่งตรงนี้มี6นี่มาฝั่งนี้มี0นี่3ตัวก็เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย อันนี้0 5 2นี่มาออกตรงนี้0 5 2เนี่ย เหมือนในตรงนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกัน ย้อนไปนะครับมันก็มีเลขเด่นเหมือนกันนะครับ ใน4กับ2มา2เอาแค่หลักแสนในฝั่งนี้9กับ8มา9 6 8มา6 3กับ6เนี่ยมา3เนี่ยถ้าไล่ดูถ้าเอาในตำแหน่งหลักแสนนะครับหลักหมื่นในฝั่งนี้มาเป็นเลขเด่นเนี่ยก็มานะครับซึ่งในล่าสุด7กับ0ไม่มีนะแต่มันมี2มี2 6เหมือนกัน ผมก็เลยมาเปรียบเทียบกันในช่วงที่มันตรงกันแบบนี้ แล้วมาดูในฝั่งนี้นะครับในล่าสุดถัดมานะครับ หลังจากที่ออกไปใน ตรงนี้26ครั้งล่าสุดแล้วก็ถัดมาเป็น09 093 320หรือว่านะฮะมันจะมี2มาอีกนะครับหรือมันอาจจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับหรือ เพราะว่ามันเว้นงวดมาเนาะ เนี่ย ข้างหน้าตรงนี้025มา3ตัว เว้นมางวดนี้ไม่มานะครับแล้วก็541ก็มา3ตัว นี่เห็นไหมครับแล้วก็เว้นมางวดที่แล้วหรือว่าล่าสุด3ตัว นี่อาจจะเป็นในที่ใน0 093หรือ933ก็ไม่แน่นะครับเราบางท่านอาจจะโชคดีถูก3ตัวหรือ332หรือเอา320เนี่ย3ตัวหวยลาว ลองติดไว้แล้วกันนะครับไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวก็เป็นได้แต่ที่แน่ๆนะครับก็มีแน่นอนนั่นแหละนะครับเนี่ย นะ039นะมีก็ชน0ชน3นะ039หรือถ้าคิดว่า2จะมาอีกก็ลองนำไปลุ้นเลยกันเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบดูในตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้นี่มันก็มี9252นะ2425นะมันมาก็มาเหมือนกันอันนี้มาล่างก็มาล่างเหมือนกันอันนี้มาบนก็มาบนเหมือนกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมา2แล้ว หรือว่าจะเน้น2 2ในหลัก 10 ถ้า 2 มาอ่ะอยู่ในนี้ก็อาจจะสลับกันอยู่ในนี้ก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นนะฮะในที่ใน 2 2 3 2 9เนาะ2ตัวนะครับก็20นะหรืออาจจะออกเหมือนกันกับในตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้หรือจะไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะไม่ว่าจะเป็นนะครับในสูตรนี้เลยนะสูตรที่เลขวิ่งนะสูตรเลขวิ่งสูตรนี้ก็คือว่าเข้าดีเดินดีเข้าบ่อยนะครับก็คือสูตรนะ82นะครับสูตรนี้เลย นะก็จะเป็น4ตัวมา1ตัวซึ่งหลังๆเนี่ยนะครับก็จับคู่กันมา2งวดเลยไม่ว่าจะเป็นครั้งก่อน54นี่ก็มาล่าง26ก็ไปบน ล่าสุดหรือสลับกันอยู่ในตรงนี้ ก็จะมีแค่เลข0เลข1เลข2 3นะฮะ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ก็เข้าดีอยู่เหมือนกันนะครับสูตร4 5 4 6สูตร4 5 4 6นะครับในงวดที่แล้วเข้าบนล่างเลยนะครับ นี่นะเข้าบนล่างแถมยังมา3งวดติดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในตั้งแต่ในงวดนี้นะครับนี่69ก็มาตรงๆ ถัดมาก็54นะก็มาในที่ในล่างในตัวกลับแล้วก็ล่าสุดนะก็ตัวกลับเหมือนกันนะครับก็ไปล่างอีกนะ บนล่าง บนนะล่าสุดไปล่างไหมนะมันสลับกันหรือเปล่านะครับแต่ในงวดที่แล้วเข้าบนล่างนะสูตรนี้ก็ลงให้ไปแล้วในก่อนหน้านี้นะครับก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวนะครับในงวดนี้แล้วกันนะครับสลับในงวดที่2นะครับก็คือวันที่5วันจันทร์แรกนะครับหรือใครอยากได้เน้นน้อยเน้นๆงบน้อยก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าบ้านเขียวนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ